ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุ ทำนายความฝัน ตีเลขเด็ดนำโชค เชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้คงไม่มีใครอยากประสบพบเจอกับอุบัติเหตุกันทั้งนั้น แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า อาจมีบางครั้งที่เราต้องเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด บ้างก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย บ้างก็ทำให้บาดเจ็บ ดังนั้นแล้วเราควรใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท และมีสติ วางแผนสิ่งต่างๆ อยู่เสมอ แต่หากวันหนึ่งเราเกิดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุ จะมีความหมายสื่อถึงลางบอกเหตุโชคดีหรือโชคร้ายอย่างไรบ้าง ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน หากในฝันของคุณนั้นเกิดอุบัติเหตุรถชน ทำนายว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะได้รับโชคลาภ รวมถึงหน้าที่การงานจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แต่อาจต้องระวังเรื่องฟืนไฟในบ้าน และอุบัติเหตุนอกบ้าน รวมถึงอาจต้องเสียเงินทองแต่ไม่มากนัก เลขเด็ดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน เลขเด่น 7 เลขเด็ด 2 ตัว 11 17 77 95 เลขเด็ด 3 ตัว 715 ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูง สำหรับใครที่ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูง ทำนายว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะได้รับเคราะห์เล็กๆ น้อยๆ จากอุบัติเหตุ หรือการเสียเงินโดยใช่เหตุ หลังจากนั้นจะหมดเคราะห์หมดโศก ได้รับการอุปการะจากผู้ใหญ่ในหน้าที่การงาน การเรียน ธุรกิจ เลขเด็ดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูง เลขเด่น 5 6 เลขเด็ด 2 ตัว 19 46 75 84 เลขเด็ด 3 ตัว 658 ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุหกล้ม ในค่ำคืนที่คุณฝันว่าเกิดอุบัติเหตุหกล้ม ทำนายว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะรับเคราะห์เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ อาจถูกลักขโมย แต่จะพ้นเคราะห์ ทุกข์ที่มีจะมลายคลายลงไปในภายหลัง ได้รับโชคลาภจากทางไกล หรือจากการเสี่ยงโชค เลขเด็ดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุหกล้ม เลขเด่น 1 3 เลขเด็ด 2 ตัว 11 14 25 43 93 เลขเด็ด 3 ตัว 134 ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุสุนัขกัด ฝันสุดอันตรายอย่างฝันว่าเกิดอุบัติเหตุสุนัขกัด ทำนายว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ได้ลาภยศ ได้เลื่อนตำแหน่ง จะมีคนคอยมาช่วยเหลือ แต่หากผู้ฝันมีฐานะที่ดีอยู่แล้ว จะกลายเป็นมีผู้มาหลอกลวงให้เสียทรัพย์ เลขเด็ดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุสุนัขกัด เลขเด่น 6 7 เลขเด็ด 2 ตัว 66 69 87 86 เลขเด็ด 3 ตัว 697 ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุมีดบาดมือ วันหนึ่งเราเกิดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุมีดบาดมือขึ้นมา ทำนายว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะได้พบเนื้อคู่ มีโชคลาภในการเสี่ยงโชค ได้ชื่อเสียง เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง คิดอะไรก็จะสมความมุ่งมาดปรารถนา เลขเด็ดฝันว่าเกิดอุบัติเหตุมีดบาดมือ เลขเด่น 2 3 เลขเด็ด 2 ตัว 1 2 4 3 5 7 เลขเด็ด 3 ตัว 2 3 7 สำหรับคำทำนายดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน แต่หากใครคิดว่าเลขเด็ดที่ตีได้จากความฝันว่าเกิดอุบัติเหตุนั้นน่าสนใจ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูนะคะ